สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษ World Wide with English ประจำวันพุธที่ 17 กันยายน 2568 ค่ะ วันนี้ดิฉันสวภาคกัลยาณมิตรจากภาควิชาภาษาอังกฤษ คณะมนุษยศาสตร์มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ หัวข้อที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะคะ ก็ต่อยอดมาจากครั้งที่แล้วนะคะ ก็คือเรื่องNuances of English Vocabulary Part 2 นะคะ คำว่า nuance นะคะ nuance นะคะ ก็ได้นำเสนอไปเมื่อคราวที่แล้ว ว่าหมายถึงคำสองคำหรือมากกว่านะคะ เมื่อมาเปรียบเทียบความหมายกันแล้วเนี่ย ความหมายหลักๆก็จะไปในทิศทางเดียวกัน หรือมีธีมเดียวกันนะคะ ส่วนความแตกต่างก็จะเป็นรายละเอียดปลีกย่อยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็อยากจะนำเสนอต่อนะคะ แล้วก็ จะเจาะไปที่กรณีของคำกริยาที่เกี่ยวข้องกับการกินนะคะ eating activities นะคะ ทุกคนเรียกว่าคนส่วนใหญ่นะคะที่ใช้ภาษาอังกฤษก็จะรู้จักคำศัพท์ ต่อไปนี้อยู่แล้วนะคะ เช่น eat นะคะ กินนะคะ bite กัดนะคะ lick เลียนะคะ taste ชิมนะคะ หรือว่า sample ก็ชิมนะคะ snack กินขนมนะคะ คำเหล่านี้นะคะก็เป็นที่รู้จักกันอยู่แล้วนะคะ มาดูตัวอย่างกันสักนิดนึงนะคะ eat กินนะคะก็เป็นคำกลางๆนะคะ ใช้กับประธานที่เป็นมนุษย์ก็ได้ หรือว่าเป็นสัตว์ก็ได้ค่ะ The boy ate rice นะคะ The horse ate grass นะคะ ผู้ชายเด็กผู้ชายกินข้าว ส่วนม้าก็กินหญ้านะคะ bite กัดนะคะ She bit the apple. The snake bit him นะคะ ประโยคแรกก็แปลว่าเธอกินแอปเปิลนะคะ ส่วนประโยคที่สองก็คืองูกัดเขานะคะ ส่วน lick นะคะ He licked the ice cream นะคะ เขาเลียไอติมไปแล้วนะคะ The cat licked its paw นะคะ ก็แมวเนี่ยเลีย ตีนของมันเองนะคะ ต่อไป taste หรือว่า sample นะคะ Please sample the dish นะคะ อันนี้ก็ ชิม เมนูนี้ซินะคะ อาจจะเป็นบริบทที่ว่า ทำเมนูใหม่ๆออกมาแล้วลองรับประทานดูนะคะ ชิมดู ท่านสามารถใช้คำว่า taste นะคะ T A S T E แทนคำว่า sample ก็ได้ค่ะ ถัดมาคือคำว่า snack นะคะปกติเรามักจะเจอคำนี้ เป็นคำนามนะคะ ก็คือขนมกรุบกรอบหรือขนมทานเล่นนะคะ ทีนี้เอามาใช้เป็นกริยาก็ได้นะคะ ยกตัวอย่างนะคะ If you eat three good meals a day นะคะ ถ้าเรากินข้าวมื้อหลัก 3 มื้อนะคะ you are less likely to snack on biscuits นะคะ มีแนวโน้มที่เราจะกินจุบกินจิบกินขนมนะคะ ระหว่างวันค่ะ อันนี้ก็เป็นคำพื้นๆทั่วๆไปนะคะ ทีนี้วันนี้ก็อยากจะนำเสนอเพิ่มเติมนะคะคำศัพท์ที่อยู่ในหมวดหมู่ของการกิน แต่ว่าความหมายก็จะมี ลักษณะพิเศษอยู่ในตัวด้วยนะคะ ลองมาเริ่มจากหมวดหมู่ที่พูดถึงการกินแล้วไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่นะคะ ก็คือ กินรีบกินเร็วกินตะกละตะกลามนะคะ อ่ะลองมาดูนะคะคำแรกค่ะ devour นะคะ devour D E V O U R นะคะ ก็กินแนวแนวแบบหิวโหยตะกะตะกามนะคะ หรือว่าสวาปามนะคะ ใช้กับคนก็ได้หรือว่าสัตว์ก็ได้ค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ The young cubs hungrily devoured the deer นะคะ ตรงนี้ก็จะเห็นภาพว่า ลูก สิงโตนะคะ หรือว่าลูกเสือเนี่ยก็มารุมทึ้งกับกวางนะคะ อย่างหิวโหย หรือถ้าใช้กับคน he devoured the pizza นะคะ ตรงนี้ก็หมายถึงว่า คงจะหิวมากนะคะ ก็กินพิซซ่าใหญ่เลยนะคะ กินแบบว่าไม่ค่อยสุภาพตะกะตะกรามนะคะ อีกคำหนึ่งค่ะ gobble นะคะ gobble อันนี้ก็กินแบบ กินรีบกินเร็วนะคะ ยกตัวอย่าง the kids gobble candy นะคะ อันนี้อาจจะ ดูแปลกๆนิดนึง เอาเป็น the kids gobble the snacks นะคะ ก็ได้ขนมมาถูกใจนะคะ ก็รีบกิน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 ใหญ่เลยนะคะ ก็ใช้คำว่า gobble ได้นะคะ ก็ใช้ได้ทั้งประธานที่เป็นคนแล้วก็เป็นสัตว์นะคะ wolf down นะคะ อันนี้ก็เป็นภาษาปากนะคะ เป็นเชิงเปรียบเทียบด้วยนะคะ ปกติเรารู้จักคำว่า wolf นะคะ W O L F เนี่ย wolf หมายถึงสุนัขป่าใช่ไหมคะ ถ้ามาใช้เป็น verb ตรงนี้ก็ กินแบบตะกละเหมือนกันนะคะ คล้ายๆกับ คำก่อนหน้านี้นะคะ The boys wolfed the sandwiches down and then started on the cake นะคะ อันนี้เราก็จะเห็นภาพว่า บรรดาเด็กผู้ชายเหล่านั้นนะคะ ก็กินแซนด์วิชกันใหญ่เลยนะคะ แล้วไม่พอนะคะ ยังเสร็จแล้วก็ไปเริ่มกินเค้กนะคะ ก็คงจะหิวมากอะค่ะ ถัดมาค่ะ bolt down นะคะ bolt นะคะ bolt ตรงนี้เนี่ยถ้าเราคุ้นเคยกับคำนี้ในฐานะคำนามก็หมายถึงสายฟ้าฟาดนะคะ ทีนี้ถ้าเป็นเรื่องของการกินนะคะ ก็ กินรีบกินเร็วเหมือนกันนะคะ คล้ายๆคำก่อนหน้าค่ะนะคะ Don't bowl your food like that นะคะ อย่ารีบกินแบบนั้นสินะคะ You will get indigestion นะคะ เดี๋ยวท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ เคี้ยวให้ละเอียดละเอียดก่อนนะคะ คำว่า scarf down นะคะอันนี้ก็เป็น American slang นะคะ ก็คือกินรีบกินเร็วเหมือนกันนะคะ scarf นะคะ ถ้าเป็นคำนามก็ มาในความหมายว่าผ้าพันคอนะคะ ถ้ามาในการใช้งานเป็นคำกริยาก็ หมายถึงกินรีบเร่งนะคะ Lunch is usually scarfed down in 5 minutes นะคะ before they run out to play นะคะ อาหารกลางวันนี้จะรีบรีบกินกันเสร็จภายใน 5 นาทีก่อนที่จะออกไปวิ่งนะคะ อันนี้ก็คงหมายถึงเด็กน้อยนะคะ ห่วงเล่นมากกว่านะคะ ทีนี้ขอมาพูดถึงกินจุบ้างนะคะ กินจุกินจนพุงกางนะคะ ก็ใช้คำว่า stuff นะคะ stuff นะคะ ยกตัวอย่างนะคะ I spent the evening stuffing myself with shrimp the size of lobsters นะคะ ภาพที่ได้ก็คืออะไรนะคะ ก็ตอนเย็นไปกินอาหารมื้อเย็นนะคะ แล้วก็กินกุ้งขนาดเท่า lobster เนี่ย นะคะ stuffing myself with shrimp the size of lobsters แสดงว่ากินเยอะอะค่ะนะคะ จนอิ่มจนแน่นพุงค่ะ อีกสักคำหนึ่งนะคะก็คือคำว่า feast นะคะ ถ้าเราเจอคำนี้เป็นคำนามก็คืองานเลี้ยงเฉลิมฉลองนะคะ อาหารเยอะคนเยอะนะคะ อาหารอร่อยอร่อยนะคะ ถ้ามาใช้เป็นกริยาก็จะไปในทิศทางเดียวกันก็คือรับประทานเยอะค่ะ แล้วก็ อร่อยอร่อยด้วยนะคะ มักจะสื่อว่าอาหารนั้นแบบอาหารดีอะค่ะ อาหารดี อาหารอร่อย อาหารมีราคานะคะ ยกตัวอย่างนะคะ The two of us feasted on smoked salmon นะคะ เราสองคนก็กิน แซลมอนรมควันนะคะ กินเยอะกินอร่อย Nibble นะคะ N I B B L E นะคะ nibble คำนี้เนี่ยเป็นการกินลักษณะว่าขบเคี้ยวนะคะ หรือว่าแทะนะคะ กัดทีละนิดละนิดอะค่ะนะคะ ยกตัวอย่างค่ะ Do you have some peanuts for us to nibble while the party warms up นะคะ มีถั่วให้เรากินเล่นไหมนะคะ ช่วงที่งานปาร์ตี้กำลัง เริ่มขึ้นนะคะ She nibbled a cracker นะคะ ก็จะเห็นภาพว่ามีแครกเกอร์นะคะ แล้วก็ กัดแทะทีละนิดทีละนิดนะคะ คือถ้าใช้คำว่าแทะจะมีความรู้สึกว่ามันน่าจะต้องเป็นประธานที่ไม่ใช่คนนะคะ ถ้าใช้กับประธานที่เป็นสัตว์นะคะ ก็ ยกตัวอย่างนะคะ The mouse nibbled the cheese นะคะ ก็จะเห็นภาพหนูเนี่ยมันแทะแทะแทะนะคะ เนยนะคะ หรืออย่างเช่นคำว่า gnaw นะคะ G N A W ค่ะ ตัว G ไม่ออกเสียงนะคะ อันนี้ก็แทะเหมือนกันนะคะ He gnawed on a bone นะคะ ก็นึกภาพว่าผู้ชายคนนี้นะคะ แทะกระดูกนะคะ ก็แทะทีละนิดทีละนิดนะคะ The child gnawed his nails เอามาใช้เชิงเปรียบเทียบแบบนี้ก็ได้นะคะว่า เด็กคนนั้นเนี่ยกัดเล็บนะคะ กัดเล็บตัวเองก็กัดกัดกัดไปนะคะ ทีนี้เรามาดูกรณีที่ เป็นการเคี้ยวนะคะ แล้วก็มีเสียงออกมาด้วยนะคะ ก็ ใช้เป็นภาษาปากนะคะ ยกตัวอย่างค่ะ munch นะคะ เช่น he munched chips นะคะ ตรงนี้ก็จะเห็นภาพว่าเขาเนี่ยกัด chips นะคะ อย่างเช่น potato chips มันฝรั่งนะคะ มันก็จะมีเสียงดังใช่ไหมคะ he munched chips นะคะ ก็คือกินแล้วก็ เสียงดังกรอบดังกร่วมกร่วมนะคะ ถัดมานะคะคำว่า chomp นะคะ C H O M P chomp นะคะ ก็อย่างเช่นนะคะ The kids chomped apples นะคะ ก็คือเด็กๆเนี่ยกัดแอปเปิลนะคะ กร่วมกร่วมนะคะ ก็เคี้ยวเสียงดังออกมาค่ะ ทีนี้ลองมาดูคำว่า savor บ้างนะคะ S A V O R นะคะ savor เนี่ย ถ้าใช้เป็นกริยานะคะ ก็คือลิ้มรสนะคะ ก็กินแบบละเลียดนะคะ กินแล้วก็ซาบซึ้งใน รสชาติไปด้วยนะคะ He savored every bite นะคะ ก็คือเขา กินอาหารเนี่ยนะคะ กัดไปแล้วเนี่ย รับรู้ถึงความอร่อยนะคะ ทุกครั้งที่กัดนะคะ กัดอาหาร กัดของ รับประทานสิ่งนี้เข้าไปนะคะ ถัดมาคือคำว่า graze นะคะ G R A Z E นะคะ เรามักจะคุ้นเคยการใช้คำนี้กับประธานที่เป็นสัตว์นะคะ ก็จะให้ความหมายว่าแทะหญ้าเล็มหญ้านะคะ ก็แทะไปเรื่อยๆอะค่ะ ใช้เวลานะคะ กินทีละนิดละหน่อย เช่น the cows grazed in the field นะคะ ก็บรรดาฝูงวัวนะคะ เล็มหญ้าอยู่ในท้องนานะคะ ทีนี้ถ้ามาใช้กับคนนะคะ ก็จะให้ความหมายว่ากินจุบกินจิบอะค่ะนะคะ กินจุบกินจิบกินเรื่อยๆตลอดวันนะคะ ยกตัวอย่างค่ะ No dinner for me thanks I've been grazing all day นะคะ ก็ไม่ต้องเตรียม มื้อเย็นให้ฉันหรอกนะนะคะ เพราะว่าฉันกินนู่นกินนี่นะคะ ทั้งวันค่ะ กินจุบกินจิบค่ะ ทีนี้เรามาดูคำว่า pick at บ้างนะคะ P I C K pick ที่แปลว่า หยิบนะคะ pick at นะคะ ก็คือกินทีละนิดทีละนิดนะคะ เพราะว่าไม่นึกอยากกินนะคะ Charles picked at his food in a bored fashion นะคะ ตรงนี้ก็คือว่า Charles เนี่ยกินอาหารแบบไม่อร่อยอะค่ะนะคะ กินทีละนิดทีละหน่อยนะคะ แล้วก็เบื่อเบื่อไม่อยากกิน ต่อไปค่ะ peck นะคะ อันนี้ให้นึกถึงพวกนกพวกไก่ต่างๆที่มีจะงอยปากนะคะ อันนี้เราก็เอามาใช้เป็นกริยาเนี่ย ถ้าใช้ ประธานที่เป็นสัตว์ปีกเหล่านี้ก็หมายถึงจิกกินนะคะ เช่น the chicken pecked at the grain นะคะ ก็คือ ลูกไก่มันจิกกินนะคะ เมล็ดข้าวหรือเมล็ดธัญพืชนะคะ ถ้าใช้กับคนนะคะ ก็เราคงไม่บอกว่าคนนี้จิกกินนะคะ ก็คือ กินเหมือนนกอะค่ะนะคะ กินทีละนิดทีละนิดค่ะ She pecked at her salad นะคะ ก็ให้ภาพว่าคนนี้ก็กินสลัดนะคะ แต่ว่า ตัดเข้าปากทีละนิดทีละหน่อยค่ะ สองคำสุดท้ายนะคะ ก็คือคำว่า slurp กับคำว่า gulp นะคะ คำนี้เนี่ยเอามาใช้เกี่ยวกับ อาหารที่เป็นน้ำน้ำนะคะ ถ้า slurp นี่ก็คือ กินไปด้วยแล้วเสียงดังซูดนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ I wish you wouldn't slurp your soup like that นะคะ ก็ไม่อยากให้นะคะซด น้ำแกงนะคะ เสียงดังแบบนั้นเลยนะคะ เพราะว่าการ slurp เนี่ย สำหรับวัฒนธรรมบางวัฒนธรรมก็จะถือว่าไม่สุภาพนะคะ ในขณะที่บางวัฒนธรรมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องทำนะคะ ว่าจะได้บ่งบอกว่าเราเนี่ย กินอาหารจานนั้นด้วยความอร่อยอร่อยนะคะ เจ้าของบ้านก็จะได้ภูมิใจนะคะ คำสุดท้ายก็คือคำว่า gulp นะคะ gulp gulp นะคะ เอาไปใช้กับอาหารหรือว่าเครื่องดื่มต่างๆก็ได้ค่ะนะคะ ก็ให้ความหมายว่า กลืนทีละเยอะๆอะค่ะนะคะ จนมันเหมือนกับได้ยินเสียงดังเอื้อกเอื้อกเอื้อกนะคะ เหมือนคนรีบ ยก ขวดน้ำดื่มกินเวลากระหายอะค่ะ She gulped down her drink นะคะ เธอก็รีบดื่มเครื่องดื่มของเธอนะคะ เอื้อกเอื้อกเอื้อก and made a hasty exit นะคะ แล้วก็รีบเดินออกไปค่ะ นะคะ จะใช้กับอากาศก็ได้นะคะ The fish gulped air นะคะ ก็ให้ภาพว่า ปลาเนี่ยมันผุดขึ้นมาเหนือน้ำ แล้วก็ gulped air ก็คือ หายใจเข้าไปอะค่ะนะคะ สูดอากาศเข้าไปนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องราวของ nuances นะคะ ของคำกริยาที่มาในธีมของ eating activities นะคะ ก็คำเหล่านี้พูดถึงการรับประทานนะคะ ที่ มีความหมายนัยยะนะคะ แฝงที่แตกต่างกันในรายละเอียดนะคะ เพราะฉะนั้นก็หวังว่าท่านผู้ฟังจะได้รับความเพลิดเพลินนะคะ พร้อมกับ เกร็ดความรู้นะคะ เพื่อที่จะนำไปใช้ต่อยอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือแล้วได้อรรถรสมากขึ้น หรือว่านำไปเขียนเพื่อให้ผู้อ่านได้ รับอรรถรสจากเรามากขึ้นด้วยนะคะ วันนี้ดิฉันสวภาคกัลยาณมิตร ภาควิชาภาษาอังกฤษนะคะ คณะมนุษยศาสตร์ก็ขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนค่ะ จะกลับมาพูดคุยกับทุกท่านนะคะ ทุกวันพุธที่ 1 และพุธที่ 3 ของเดือนค่ะ สวัสดีค่ะ